เฮียโม่งนะครับ
ดันแห้งเด้อ
วิดีโอป่ะแม่
หนึ่ง สอง สาม
ข้างเฮีย
ข้าง
เรียกข้าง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  เดี๋ยวได้ เอาละ
เราเล่นดีๆเหมือนเดิมดีแล้ว เอาสอบมือเดี๋ยวสิเดี๋ยว
ว้า
วางไง
ข้างเฮียข้างข้างข้าง
บ่ถือจักถูก
โอ้ยดีดมาแค่นึง
โอ้ไกลแล้วไกลแล้ว
สามนัดครับ
ว่าแม่นไอ้แก้วหูไก่แตกว่ะ เอาโอเคเริ่ม
กลางที่เก่า โอ้เสียง โอ้ ยเข้าที่8กระดาษขาว บ่เข้ากระดาษเลย
โอเคครับ
โอ้ยเจ็บแก้วหู โอ้ยแสบหู หูทั้งเศร้าดิ โอ้ยเศร้าแล้วเนี่ยบ่ไหว
เก่าเนี่ย
สี่อีกสี่อีกชี้ที่เดิมชี้ที่เดิมครับไอ้แจ็คอย่าบัง ไอ้แจ็ค
ช่วยมือน้ำเนี่ย
อย่าบังไงวะ นี่คือผู้ต้องหาที่มายิงวันนี้ครับ
อันนี้
มันเหมือนแบบ
ก็บ่ยิงอันนี้วะ
ที่หนึ่งครับที่หนึ่ง
ยัง
ที่หนึ่งครับ
ไอ้นี่ยิงแบบประตังประตูไปเลย
มันเหมือนแบบที่ผมไอ้บีบีเนาะ จับกอง มันเล่งอยู่นี่บ่หาบ่หาศูนย์มัน
แมนมันจะเป็นบางๆแล้วมัน ถือจะบ่
กับมันเหมือน ศูนย์นะเฮีย
ออกซ้าย
ตัวนี้ยังจะไปเห็นศูนย์
ตัวนี้เร่ง
โอ้เฮียเล่งไง
มา
ศูนย์นั่นเร่งยากมันหนาศูนย์มันยาว
มีไผยิงอีกอยู่บ่
อันนี้อะไรวะ
เดี๋ยวเข้ากลาง
เนี่ย
นี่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 
โอ้เฮียกาเอาเบิดกอง
แตกพอดี
กาเอาเบิดกองบ่เฮีย ข้าง
ข้าง
เราคุยขนาด